สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยให้กับว่านถุงเงินถุงทองกันค่ะ นี่ก็คือต้นที่เราปลูกไว้ค่ะ เขาก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วค่ะ ใบเขาก็เริ่มสวยแล้วค่ะ ใบเขาเริ่มจะออกเป็นถุงแล้วค่ะ ที่ปลายใบของเขาค่ะ เริ่มเป็นถุงแล้วค่ะ เขาออกเป็นสีทองแล้วค่ะ ใบนี้เป็นสีทองแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้ ใบเขาก็จะเป็นสีเงินค่ะ เรายังไม่เคยใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยให้เขาค่ะ เป็นการบำรุงให้เขาใบใหญ่ต้นสวยแข็งแรงค่ะ ต้นไม้เขาก็ต้องการอาหารเหมือนกับคน เราทั่วไปค่ะ ถ้าเขาขาดธาตุอาหาร เขาก็จะไม่ค่อยสวย ต้นเขาก็จะแคระแกนค่ะ ปุ๋ยที่เราจะใส่ก็จะเป็นปุ๋ยคอกขี้ไก่ค่ะ แล้วก็จะโรยเขาให้ทั่วโคนต้นเลยค่ะ ว่านถุงเงินถุงทองเขาก็จะชอบปุ๋ยคอกมากเลยค่ะ เราก็จะใส่เขาเดือนละครั้งก็พอค่ะ แล้วเราก็จะกระตุ้นเขาด้วยปุ๋ยสูตรเสมอ 16 16 16 ค่ะ เราจะใส่ไปพร้อมกันเลยก็ได้ หรือว่าใส่ ผัดกันใส่ก็ได้ค่ะ ปุ๋ยสูตรเสมอ 16 เราก็จะใส่บางๆค่ะ เราจะไม่ใส่เยอะ ใส่เยอะ เดี๋ยวจะทำให้โคนเขาเน่าได้ค่ะ ปุ๋ยสูตรเสมอ 16 นี่ก็จะช่วยให้ต้นเขาแข็งแรงค่ะ ใบก็จะใหญ่ สีก็จะสวยขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำเขาให้ชุ่มเลยค่ะ ว่านถุงเงินถุงทองเขาก็จะชอบน้ำมากเลยค่ะ เรารดให้ชุ่มเลยค่ะ การใส่ปุ๋ยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบเขากำลังสวยเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยก็เป็นการกระตุ้นให้ใบเขาใหญ่ขึ้นค่ะ ต้นแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ